Hello everyone. How are you? Can you remember me? I am Teacher Chi. I am English teacher. I am great. And you? สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยังคงจำ Teacher Chi ได้นะครับ วันนี้ Teacher Chi มาในรูปแบบใหม่เกี่ยวกับการสอนออนไลน์เพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนเข้าสู่ภาคเรียนที่หนึ่ง ในบทเรียนนี้จะเป็นเนื้อหาที่ Teacher เลือกเอาเนื้อหาบางส่วน ในหนังสือเรียนเพื่อที่จะให้เด็กๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เราลองมาดูไปพร้อมๆกันเลย ว่าเนื้อหาในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร Are you ready? Here we go. English for everyone. Hello friend. ในบทเรียนนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Hello friend การทักทายเพื่อนนั่นเอง โอเค look at the picture. Look, listen and repeat. Hello, I'm Betty. Hello, my name's Mark. Hello, I'm Ben. One more time. Hello, I'm Betty. Hello, my name's Mark. Hello, I'm Ben. อีกครั้งนะครับ Hello, I'm Betty. สวัสดี ฉันชื่อ Betty. Hello, my name's Mark. สวัสดี ฉันชื่อ Mark. Hello, I'm Ben. สวัสดี ฉันชื่อ Ben. ในเนื้อหาตรงนี้จะมีเนื้อเพลงเกี่ยวกับ Hello Friend ก่อนที่เราจะไปฟังเพลง เราลองมาฝึกอ่านก่อนกันก่อนนะครับ Hello friend. Hello friend. Hello friend. Nice to meet you. This is Betty and Ben and Anna and Mark and May and Harry. Hello friend. Hello friend. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yay! Are you ready? พร้อมที่จะไปฟังกับเพลงแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลย
Sing along. Hello, friends.
Hello friends, hello friends, nice to meet you. This is Betty and Ben and Anna and Mark and May and Harry. Hello friends, hello friends, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yeah!
Okay, let's sing together one more time. Here we go.
Hello, friends.
Hello friends, hello friends, nice to meet you. This is Betty and Ben and Anna and Mark and May and Harry. Hello friends, hello friends, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yeah!
Okay, clap a big hand. Thank you for song. ขอบคุณสำหรับเพลงดีๆนะครับ จากของสำนักอจทนะครับ ซึ่งมาจากของเอ่อสำนักหนังสือที่เราเรียนของหนังสือสมายนี่เอง Okay, practice the conversation. Look at the picture. Say it. Hello, my name's Harry. What's your name? Hello, I'm Betty. Hi, I'm Mark. Nice to meet you. Hi, I'm May. Nice to meet you too. Hi, Anna. How are you? I'm fine, Ben. How are you? มาฟังความหมายกันนะครับ สวัสดี ฉันชื่อแฮร์รี่ คุณชื่ออะไร สวัสดี ฉันชื่อเบ็ตตี้ สวัสดี ฉันชื่อมาร์ค ยินดีที่ได้พบคุณ สวัสดี ฉันชื่อเมย์ ยินดีที่ได้พบคุณเช่นกัน สวัสดีแอนนา คุณสบายดีไหม ฉันสบายดีเบน แล้วคุณล่ะ เด็กๆสามารถนำบทสนทนานี้ไปสนทนาฝึกกับคุณพ่อคุณแม่ พี่หรือน้องของเราเป็นประโยคสั้นๆก็ได้นะครับ ประโยคสนทนา teacher ขอฝากเวลามีคนสนทนากับเรา อย่างเช่นคำว่า It's nice to meet you ยินดีที่ได้พบคุณ เด็กๆก็จะต้องเติมคำว่า too ลงมาด้วย Nice to meet you too ยินดีที่ได้พบคุณเช่นกัน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเนื้อหาของคลิปในวันนี้ อาจจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่เด็กๆสามารถฝึกและทบทวนบ่อยซ้ำก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่วันนี้ teacher มีแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะครับ ให้เด็กๆได้ฝึกทำแล้วค่อยมาส่งกับ teacher ในช่วงเปิดเปิดภาคเรียน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะครับ โอเค it's time to say goodbye. Bye bye.